สวัสดีครับ ชื่อปาณัสม์ โอดฉิมพลีครับ วันนี้จะมาแก้เคมีเรื่องปริมาตรสัมพัทธ์2ข้อครับ ผมเลือกข้อ 3 กับข้อ 5 ครับ เริ่มที่ข้อ 3 ครับ แก๊ส NH3 ปริมาตร 5,152 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ ATP ตรงนี้ก็ต้องเป็น V ส่วนด้วย 22.4 แต่ V นี้เป็นของ dm3 เปลี่ยนให้เป็น cm3 ก็ต้องคูณด้วย 1,000 นะครับ cm3 ส่วนด้วย 22.4 คูณ 1,000 ก็จะเป็น 22,400 ครับ ก็มาทำปฏิกิริยากับแก๊ส O2 ได้แก๊ส NO ที่ทำปฏิกิริยากับ CH4 เพื่อเตรียมสาร HCN ดังสมการ นี้ก็จะมี2สมการ ก็ต้องรวมสมการให้เป็นอันเดียวก่อน อย่างแรกก็ดูสมการเขาดูมาให้แล้ว อย่างที่สองก็หาตัวเชื่อม NO ที่เป็นสารผลิตภัณฑ์ที่อยู่ปฏิกิริยาแรก มาเป็นสารตั้งต้นในปฏิกิริยาที่2ก็ต้องสองตัวนี้ก็ต้องทำให้เท่ากัน ก็ต้องคูณ2ทั้งสมการที่2นี้เป็นสมการที่3ก็คือสมการที่2คูณด้วย2ก็จะเป็น 4NO บวก 2C ไม่ใช่ 4 CH4 4 HCN บวก2บวก 4H2O แล้วก็บวก 2H 2H2 รวมสมการก็คือนำสมการที่1กับสมการที่3รวมกัน แต่เราต้องตัดก่อน ก็คืออันไหนที่เท่ากัน ก็คือ NO กับตรงนี้เท่ากันก็ตัดกัน H2O กับ 6 H2 อันนี้ก็ไม่มีแล้ว แต่ที่เขาถามก็คือ NH3 ทั้งหมดกับ CH4 เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจตัวเองก็ได้ เอาแค่ NH3 กับ CH4 ก็คือ NH3 ที่มาจากตรงนี้ แล้วก็บวกกับ CH4 CH4 แล้วก็ที่เขาสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือ HCN นอกนั้นก็ไม่ต้องเขียนอะไร HCN นี่ก็เป็น4ทั้งหมดก็สามารถตัดได้ หารด้วย4ก็จะเป็น1 1ก็ไม่ต้องเขียน อย่างแรกก็หา LA ของสารตั้งต้นทั้งสอง นี่เขาให้มาก็คือ 5,152 cm3 ก็ตามสูตรก็คือ 5,152 หารด้วย 22,400 ก็จะได้ที่ผมหาไว้คือ 0.23 0.23 นี่เป็นโมล คือโมล ส่วนอย่างที่สองเขาให้เป็นกรัมมาก็ กรัมส่วนด้วยโมเลกุล 0.32 โมเลกุลของ CH4 ก็คือ 16 หารกันได้ 0.02 จะเห็นได้ว่า CH4 นั้นน้อยกว่าก็กลายเป็น LA ก็นำมาเทียบกับ HCN CH4 เทียบกับ HCN มี 1 โมลทั้งคู่ ก็จะได้ 0.02 ต่อ 0.02 ก็ถามเป็นกรัมก็เปลี่ยนกรัมเป็นโมลเท่ากับ G เท่ากับโมลคูณด้วยมวลโมเลกุล โมลก็คือ 0.02 คูณกับมวลโมเลกุลของ HCN ก็คือ 27 ได้ 0.54 กรัม ต่อมาที่ข้อ 5 นี่ก็มี 2 สมการเหมือนเดิม ก็ต้องรวมสมการให้เป็นสมการเดียว อย่างแรกก็ดูสมการเขาโดนมาให้ อย่างที่ 2 หาตัวเชื่อม ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารตั้งต้นของสมการที่ 2 ทำให้เท่ากัน ก็คือคูณ 5 สมการที่ 1 ต้องคูณ 5 จะได้สมการที่ 3 คือเป็น 10 NaN 3 ลูกศร 10 Na บวก 15 N 2 ก็ตัด ตรงนี้ก็ตัดกับตรงนี้ นี้ก็ตัด เป็นผลิตภัณฑ์เหมือนกันก็ต้องนำมาบวกเป็น 16 ก็จะได้ 16 นี่ก็ไม่มี ไม่มีก็เอามา ก็เป็น 10 NaN 3 แล้วก็บวกด้วย 2 KNO 3 K 2 O บวก 5 Na2O บวก 16N นี้เขาถามเมื่อใช้ NaN3 ก็ต้องนำ NaN3 มาเทียบกับ N2 NaN3 มี 10 โมลต่อ 16 1 2 16 โมล ใช้มี 10 โมลแต่ใช้ไป 1 โมลเท่ากับตัวของ N2 คูณกับ 1 ตัวเทียบที่ใช้แล้วก็ตัวเทียบทั้งหมดส่วน 10 จะได้ 1.6 ถ้าถามโมลก็ตอบนี้ก็เป็นโมล ตอบโมลได้เลย ก็เท่ากับ 1.6 โมลครับ